พี่น้องพี่น้อง หลังจากเฮ็ดฟันเสร็จแล้วเนาะเฮ็ดฟันอยู่อำเภออ่าอำเภอเมืองชลบุรีเนาะในอมตะเนาะเฮ็ดฟันเสร็จแล้วกะพาหลานพาลูกมากินบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้องเนาะบุฟเฟ่ต์ขนมจีนอยู่ศรีราชาพี่น้องอ่าผัวขับรถแล้ว จมแล้วจมอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รถติดเนาะมากินบุฟเฟ่ต์ขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลีเด้อโอ้ยหมดมื้อหมดเว็นอีหลีมื้อนี้มาฮอดบ้านบ่ายสองบ่ายสองตรง จริงๆปะออกจากบ้านเก้าโมงเช้าเด้พี่น้อง ออกจากบ้านเก้าโมงเช้าไปร้านหมอฟันเสร็จแล้วร้านหมอฟันก็ไปนั่งท่าคุณหมออยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ออกจากพุ่นก็ประมาณสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงขี่รถมากินขนมจีนเที่ยง เที่ยงประมาณสิบสองนาทีเนาะพี่น้องเนาะขับรถจากพุ่นมาก็ประมาณชั่วเกือบตีเป็นชั่วโมงอะเนาะประมาณห้าสิบกว่านาทีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่นี่นี่ร้านเนาะพี่น้องเนาะอยู่ศรีราชาเนาะแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อขึ้นเด้ว้าวมันคืออะไรกันเนาะบัดนี้